ตอนนี้นะครับพ่อกับน้องภูมิแล้วก็แม่หญิงนะครับขับรถไปเที่ยวมานะครับแล้วก็ไปต่อไม่ได้นะครับตอนนี้นะครับ เจอตัววัว นะครับทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับมีลูกมันด้วยนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะต้องค่อยๆไปนะครับเดี๋ยวชนมันนะครับมันกำลังจะเข้าบ้านนะครับเอ้า ไอตัวนู้นหลงทางแล้วไปไม่ได้แล้ว โอ้เขาให้มันวิ่งอ่ะเขาบอกให้มันวิ่งไปเร็ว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 เข้าบ้านเร็วเร็วเร็ว
มันเอาได้ยา อะไรคำหนึ่งเห็น
โอ้โหได้ยาคำนึง โอ้ดูดิเขาถือไม้เรียวด้วยอ่ะ เอาละครับ อ๋อตอนนี้เราก็ไม่รีบนะเพราะเราอยากจะดูวัวนะน้องภูมิ น้องภูมิดูอยู่เปล่าน้องภูมิเห็นไหมครับ อ๋อน้องภูมิอยู่ข้างหลังนะครับ
จะชนตูดมัน
ฮะ อ๋อน้องภูมิบอกไม่ให้ชนตูดมันนะ ไม่เป็นไรเราก็รอได้นะครับนี
ตัว่น้อย
ตัวน้อยตัวน้อยก็ตามหลังนะตัวน้อยอ่ะ โอ้เข้าบ้านแล้ววัวเข้าบ้านแล้วเราก็ไปแล้ววัวเข้าบ้านหมดแล้วครับ